ใส่ไปผมใส่
ไม่ใช่
อันนี้ก็ใส่
โอ้มีปูสีนี่บ่เออ โอ้
จับดีๆนี่ล่ะ
ชมหนาดิ ชมหนาดิ
จับข้างหลังมัน
ปูหนีบโอ้ย
ยังไม่ได้แกะโดดเออ
ปูหนีบนะปูหนีบนะลูก สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี FC พอกันลูก สวัสดีครับ ไม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆของบ้านๆอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นเมนู เอาะอีกระปูหรือว่าอ่อมอีกระปูเนาะครับเนาะอันนี้เป็นปูนานะครับเด้อ ปูนาที่ถือไส้ถือตรงแหละบ่าวกึมเก็บสะสมไว้เนาะครับเนาะ เอานางเอกแกะอะไรเบิ่น วิธีการเฮ็ดก่อนอื่นเท่ากับปู สีนะครับเนาะ แกะสดๆสิละครับ แกะทางนี้กัน นี่
เอากามออกก่อนเนาะ
ระวังระวังเด้อระวังเด้อ
กามออกก่อน
บ่ออก
เอากามใหญ่ก็ออก ใหญ่โพด
เจ็ดติ มันสิหนีบมือนะลูกหนีบมือนะ
มือคนนี้เนาะ
เออ นี่เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะให้มันรู้เอาส่วนแกะมัน นะครับต้องแกะจังสีละ
จ้า
เอานี้ออก ตำไปเลยครับ ทั้งกามทั้ง ไอ้นี่ ระวังนะลูกมันหนีบนะหนีบมือนะ เอาใส่นี่ปึ๊บ นั่นมันหนีบใส่
กระดอง
กระดองใส่
ใหญ่
ฟางเอานี่ออกน้ำลูก เนี่ยตัวนี้มันท้องมัน เนี่ยตัวนี้ ใส่ท้องเนาะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็สิตำส่วนตัวนี้ป้างนู้นเฮ็ดตัวนี้ นี่สอด หนีบมือนะหนีบมือนะ ระวังหนีบมืออีหลาคนนะหนูจะจับนะลูก เบิ้งกล้ามเบิ้งไง ปูกล้ามโคง โตใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆ หนีบมือนะหนีบมือนะ นี่ฟางลูก นี่ครับ เขาเอิ้นอย่างนี้ กระดองเนาะ กระดองเทิงเนาะครับเนาะนี่ที่เราแกะออกเขาเก่า ขูดเคี่ยวมันเพิ่นครับ นี่ เกี่ยวมันเป็นออกสิอ่ะฟางลงเกี่ยวเอาทั้งอันนี้ก่อนเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวกระดองออกจากกระดองมันเนาะ เกี่ยวออกไปเนี่ยไว้ข้างนึง ผักมีอย่างแน่มื้อนี้บ่าวกึ่มสิเฮ็ด อ๋ออีกระปูใส่ผักอย่างแน่ว่าติอันนี้เครื่องแกงนะครับเด้อตำแล้วเรียบร้อยหอมแดงพริกแดงตะไคร้เนาะครับเนาะ ส่วนผักมี บักบวบ2หน่วย ต้นหอมผักซี่ ต้นหอมผักซี่ ผักขะแยง ผักอีตูลาวเนาะครับเนาะ หรือว่าแมงลักครับผม เดี๋ยวเราเบิ่ง ขั้นตอนวิธีการเฮ็ด ตอนแกงตอนอ้อเนาะครับเนาะตอนนี้เดี๋ยวว่าเริ่มติดตำมันนี้ก่อน ตับปูก่อน
อย่าเล่นนะ
มาของนี้ ตำไหม ตำนะครับเด้อ ตำแล้วอันนี้เขาตำก็ว่า แหลกเทื่อแหลกเนาะครับเนาะ อาจสิแหลกยังบ่ดีปานใดแต่เขาก็เอาใส่หม้อตักใส่หม้อแล้วก็น้ำใส่หม้อหน่อยนึงแล้วเขาก็ปั้นเอากระแตะนี่กองนะครับเนาะก็ใส่หม้อ หน่วยที่เฮาสิแกงนะครับเนาะเสร็จแล้วพอปั้นแล้วกากมันเฮาก็สิตำอีกเทื่อนึงนะครับเนาะตำได้2เทื่อพอ
แม่มึงสิครับ
มันตำได้เทื่อมันก็สิจางโพดเนาะครับเนาะ ตำเทื่อแรกก่อนมาเขี่ยมาเดี๋ยวตำทีเดียว ดาพ่อก็เก่งเว้ย
ก็
กำลังมันแล้วนี่ครับปูกำลังเริ่มมันเพราะว่า เขา
อ๋อหนีบหนีบ
ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะอีปูก็เริ่มสะทั้งปูทั้งปลาเริ่มสะสมไขมันก็เริ่มมันเนาะครับเนาะ
หนีบ พอปูหนีบปูหนีบ
นี่พ่อว่าเอานี่ออกน้ำ เนี่ย อีหลาถือหมอจอยอยู่ที่
เออรอซื้อรอ
เก่งไงอีหลาพ่อเก่ง
ซื้อหมอรอ
เก่งเว้ย นี่ครับ อีกระปูที่เฮาตำแล้วก็กรองเอาน้ำพื้นเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาน้ำใส่น้อยนึงแล้วก็ปั้นออก อันนี้เบ้ากึมตำ2เทื่อครับตำเทื่อแรกแล้วก็ปั้นแล้วก็เอากากพื้นตำเทื่อ2อีกปั้นอีกเทื่อนึงครับผมนี่แข็งๆอันนี้ผู้ใดมักสดน้ำหลายๆก็ใส่น้ำเพิ่มลงไปอีกเด้อครับเด้ออันนี้เบ้ากึมเอาซ้ำนี่พ่อครับอุจุ นี่ ผงมหัศจรรย์ใส่ลงไป น้ำปลา น้ำปลานี่
โอ้ผมฟังห้องข้างหลังบ้านเหมือนกัน หลังของ
ตกอีกแล้วฝน
ฝนมาอีกแล้วเนี่ย
เมื่อวานก็ตกครับฝนตกแห้งอยู่
มาช่วงค่ำๆพอดี
น้ำปลาจังน้อย
<laughs> ว้า
สิเข้มปลาร้าวะติ เนี่ยเพื่อน <laughs> ใส่แต่อันนี้เครื่องแกงอยู่ซ้ายโอ้ย
อ้าว
คือบ่บอกบ่เอิ้นกันได้เหี้ยนี่
อ้าว
นี่ครับเครื่องแกง
แต่ว่าปรุงเครื่องลงไปโหลดเนาะ
เครื่องแกงปุกปุกบ่แม่นปุกหยังใดดอกเด้อครับเด้อปุกอันย้อนนะตะไคร้มาเกิมใส่ตะไคร้หลาย พริกแค่หาหน่วยหนึ่งดอก หาหน่วยหกหน่วยนี่แหละครับเนาะ เรียบร้อยครับผม บัดนี้เดี๋ยวเฮายกตั้งไฟเลยครับใส่ผักที่หลัง
ต้องเก่งได้เนาะ
หลังจากยกตั้งไฟแล้วนะครับเนาะโอ้เกือบไหม เนื้อปูมันปู เพิ่นเริ่มสุกเพิ่นกะสิแข็งจังสี่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ใส่บักบวบลงไป นี่ เป็นดอกเดี๋ยวน้ำบักบวบออกอีกอันนี้ข้นได้ครับบ่ข้าวแล้วเพราะว่าปูเพิ่นสุกแล้ว แข็งกำลังดีครับ เดี๋ยวชิมรสชาติ โอเค พอดีครับผม ขั้นตอนสุดท้ายผักที่เหลือใส่ลงไปครับ ผักกระแยงต้นหอมผักอีตูลาวนะครับเนาะ นี่ หอมหอม ไม่ไงบ่สดน้ำแท้นะบางยังแข็งเลยเด้เนี่ย ฮะ บางยังโก้ยังแข็งเลยล่ะ ปลาทอดมันมาแล้วหอยแมงภู่มาแล้ว ใส่บ่น้ำหยอดจังหน่อยบ่ แต่ว่าแขนกำลังดีแล้วว่าข้าวเหนียวจ้ำ เรียบร้อยครับผม เอาะปูนาหรือว่าอ่อมอีกับปูนาเนาะครับเนาะ บ่คือบ่ได้กินโชคเด้อครับเด้อกินข้าวยำแลงที่เดียวพุ่นละ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มเด้อครับเด้อกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อพลาด ทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับผม ครับบ่ ข้าวเหนียวมาจำบัดนี้ สุดยอดครับผม